สบายดีเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กบ้านนอกพี่น้อง มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาหาเห็ดระโงกเนาะพี่น้อง เห็นโดยบังเอิญ ก็ได้เลาะเบิ่งก็เห็นเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แต่สองดอกนี่พี่น้อง เก็บเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันออกบ่อนเก่าเลยนี่พี่น้อง งวดเมื่อกี้นี้เฮาได้อยู่นี่สองดอกสามดอกนี่แหละ มานี่มันออกอีกพี่น้องนี่ สองดอกพี่น้อง งามๆ เลย ถุงก็บ่ได้ถือมาใส่พี่น้องเอ้ย ย่างมาเลาะหาเบิ่งซื่อๆ ไปพี่น้อง หามันใหม่ต่อ นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง มันก็หลายดอกเลยบัดนี้ ดอกบานเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ พี่น้อง เฮาสิเอาแต่ดอกมันแข็งเนาะพี่น้อง คือสิพอแกงได้อยู่พี่น้องเอ้ย แนวใส่ก็บ่มี ปะไว้นี่ไปก่อนพี่น้อง ขากลับมาเฮาจั่งสิเอา คันถือไปเลยมัน ย่านมันมุ่นเบิด ขากลับมาจะเอาเนาะพี่น้อง ไป หามันใหม่ต่อพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ พอดีงาม พอดีไปฟ้อนกองเลยตัวนี้ นี่ ดอกที่สองพี่น้อง นี่ ไข่ โอ้ หมานๆ พี่น้องเอ้ย มันออกบ่อนเก่าเด้อพี่น้อง มันออกบ่อนเก่าเด้อนี่พี่น้อง นี่ งวดเมื่อกี้นี่เฮาเก็บนี่ นี่ ได้สามดอกสี่ดอกเลย ไข่มัน สองดอกพี่น้อง <coughs> ไปหามันใหม่ต่อพี่น้อง มานี่ นี่พี่น้อง แมงแคงน้อยเห็นบ่นี่ โอ้ นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ตัวแมงแคง จับในลำ ต่ำๆ เลยพี่น้อง โอ้ ตัวนี้แฮงตุ้ยพี่น้อง ตุ้ยเลยนี่ พี่น้อง สิบ่ได้เอาเลยพี่น้อง มันบ่หลาย เดี๋ยวนี้ ตัวนี้หลายที่สุดพี่น้อง ประมาณ พี่น้อง คือบ่อยากแจ้งเนาะ นี่มันไต่พี่น้อง อีกหนึ่งอันตัวนี้พี่น้อง มาเป็นตัวนี้ โอ้ หลายเติบพี่น้องเอ้ย ก็สิเอากับกระเทิน มาเลาะเก็บเห็ดต่อพี่น้อง เห็นนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่สามดอกพี่น้องมานี่ หมานหมานหมานอีกแล้วพี่น้อง ก็สิบ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมาก็ยังพอได้อยู่พี่น้อง โอ้ ดอกพอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้มีแนวกัดเลยพี่น้อง สามดอกพี่น้อง จวดๆ ไป เลาะต่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง สามดอกวันนี้ ดอกจุ่มดอกหนึ่ง ดอกบานสองดอกพี่น้อง เห็ดงอกนี่บ่จะงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกบ่จะใหญ่ นี่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้เอาแต่ดอกมาใส่พี่น้อง ตัวนี้หักแล้ว มีแนวกัด ดอกมันยังแข็งอยู่พี่น้อง ดอกมัน เอาดอกมันเนาะ โอ้ เห็ดนี่ออกบ่อนเก่าเด้พี่น้องเอ้ย งวดเมื่อกี้นี่เฮาก็ได้อยู่นี่ หกเจ็ดดอกพุ้นเด้ ไป ไปใหม่ต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮามาเก็บหมู่ตัวเฮาเห็นไว้เนาะ ดอกบานมันนี่พี่น้อง โอ้ย หลายดอกเติบพี่น้องเอ้ย สอง สี่ หก แปดดอกพี่น้อง <coughs> เสียดายแต่เห็นช้าโพดพี่น้อง แต่ว่าก็ยังงามอยู่ นี่ หักก้านมันออกพี่น้อง เดี๋ยวดอกมันสิหัก นี่เด้อพี่น้อง เฮาสิหักก้านต่างหาก ดอกต่างหากเนาะ มันจะไว้ง่าย นี่พี่น้อง ดอกใหญ่งามๆเลย ยังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ หัก โอ้ย เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ หลายเติบพี่น้อง มาแบบบ่ได้ตั้งใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เฮาคือจะได้กลับเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บ๊ายบาย